สรุปหนังสือวิธีเปลี่ยนแปลงด้วยแรงใจ เขียนโดย Ross Ellenhorn มนุษย์ทุกคนต่างมีความฝันที่จะเปลี่ยนแปลงตนเองให้ดีขึ้น บางคนอยากเลิกนิสัยที่ถ่วงชีวิต บางคนอยากเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ที่จะพาไปสู่ความสำเร็จ แต่ทำไมความตั้งใจเหล่านี้จึงมักสะดุดกลางทาง ทำไมหลายครั้งที่เราเริ่มต้นด้วยแรงบันดาลใจเต็มเปี่ยม แต่สุดท้ายกลับถอยกลับไปสู่พฤติกรรมเดิมๆ หนังสือเล่มนี้ชี้ให้เห็นว่า การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องของความอ่อนแอ หรือเข้มแข็งเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการเข้าใจกลไกของจิตใจที่ซับซ้อน ทั้งความกลัว ความหวัง ความไม่แน่นอน และแรงต้านภายในตัวเราเอง ผู้เขียนอธิบายว่า ความยากของการเปลี่ยนแปลง ไม่ได้อยู่ที่เราขาดความรู้ว่าอะไรควรทำ แต่เพราะเรากลัวการสูญเสียสิ่งที่คุ้นเคย แม้สิ่งที่เราคุ้นเคยนั้นจะเต็มไปด้วยปัญหา แต่ก็ยังรู้สึกปลอดภัยกว่าการก้าวเข้าสู่สิ่งใหม่ที่ไม่รู้จัก ความไม่แน่นอนคืออุปสรรคที่ทำให้เราลังเล และเลือกกลับไปอยู่ในวงจรเดิม ในตัวเรามีแรงผลักสองด้านเสมอ ด้านหนึ่งคือแรงผลักให้ก้าวไปข้างหน้า แต่อีกด้านคือแรงดึงให้หวนกลับไปที่เดิม การอยากเปลี่ยนแปลง กับการอยากคงอยู่ในความคุ้นเคย ต่อสู้กันอยู่ตลอดเวลา เราอาจอยากมีสุขภาพดี แต่ก็อยากพักผ่อนอย่างสบาย เราอาจอยากก้าวหน้า แต่ก็กลัวความล้มเหลว การเข้าใจแรงผลักสองด้านนี้ทำให้เราไม่โทษตัวเองเมื่อรู้สึกติดขัด แต่ใช้มันเป็นบทเรียน ว่าเราต้องหาทางอยู่กับความขัดแย้งนี้ให้ได้ ความกลัวคือหัวใจของการถอยหลัง ความกลัวมักไม่ปรากฏตรงๆ แต่แฝงตัวในรูปแบบข้ออ้าง การผัดวันประกันพรุ่ง หรือการบอกตัวเองว่ายังไม่พร้อม หากเราไม่รู้เท่าทัน ความกลัวนี้จะกลายเป็นกำแพง ที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงหยุดชะงัก แต่เมื่อเรายอมรับว่าความกลัวเป็นธรรมชาติของการก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัย เราจะเริ่มมองมันเป็นเพื่อนร่วมทาง มากกว่าจะมองว่าเป็นศัตรู ผู้เขียนย้ำว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้นเป็นเส้นตรง แต่เป็นกระบวนการที่เต็มไปด้วยการลองผิดลองถูก แรงใจอย่างเดียวไม่พอ การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน ต้องอาศัยสภาพแวดล้อมที่สนับสนุน เช่นหากต้องการเริ่มออกกำลังกาย การเตรียมรองเท้าไว้ใกล้ตัว การหาคู่หู หรือการตั้งตารางเวลาที่แน่นอน ล้วนช่วยลดแรงต้านที่มาจากความขี้เกียจหรือความลังเล การปรับโครงสร้างชีวิตให้สอดคล้องกับเป้าหมายทำให้การเปลี่ยนแปลงง่ายขึ้น และเป็นไปได้จริง อีกสิ่งที่สำคัญคือการให้ความหมายลึกซึ้งกับสิ่งที่เรากำลังทำ การเปลี่ยนแปลงที่ผูกพันกับคุณค่าภายใน จะยืนยาวกว่าการทำเพื่อเป้าหมายภายนอก ตัวอย่างเช่น การเลิกบุหรี่ไม่ใช่แค่เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น แต่เพื่อให้เราอยู่ดูแลครอบครัวได้นานขึ้น การลดน้ำหนักไม่ใช่เพื่อรูปร่างที่ดี แต่เพื่อมีพลังใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ ผู้เขียนยังพูดถึงพลังของความสัมพันธ์ การมีคนที่เชื่อมั่นในตัวเรา และสนับสนุนเรา จะทำให้การเปลี่ยนแปลงเป็นไปได้ง่ายขึ้น มนุษย์ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่ต้องเดินลำพัง การยืนยันจากเพื่อน ครอบครัว หรือกลุ่มที่เข้าใจเรา เป็นเหมือนเชื้อเพลิงที่ช่วยพาเราผ่านช่วงเวลาที่ยาก การเปลี่ยนแปลงไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ตั้งแต่แรก การเปลี่ยนเล็กๆ ที่ทำอย่างต่อเนื่อง จะสร้างผลลัพธ์ใหญ่ในที่สุด เช่นการเริ่มต้นเดินวันละ10 นาที การนอนให้เร็วขึ้นเพียงครึ่งชั่วโมง หรือการบันทึกความคิดวันละไม่กี่บรรทัด การเปลี่ยนเล็กๆ เหล่านี้ ค่อยๆ สร้างนิสัยใหม่ โดยไม่ทำให้เราหมดแรงหรือล้มเลิกง่ายๆ ผู้เขียนยังเน้นว่า แท้จริงแล้วการเปลี่ยนแปลง คือการกลับมาเชื่อมโยงกับตัวตนแท้จริง ไม่ใช่การสร้างตัวตนใหม่ทั้งหมด เราไม่จำเป็นต้องกลายเป็นคนอื่น แต่เราต้องสลัดสิ่งที่บดบังตัวตนออกไป ไม่ว่าจะเป็นความกลัว ความไม่มั่นใจ หรือความคิดที่กดทับ เมื่อสิ่งเหล่านี้คลายลง เราจะมองเห็นพลังที่อยู่ข้างในตัวเรามาตลอด ข้อผิดพลาดที่หลายคนทำคือการเปลี่ยนเพราะเกลียดตัวเอง แต่การเปลี่ยนด้วยแรงผลักจากความเกลียดชัง มักอยู่ได้ไม่นาน และทำให้หมดพลังเร็ว การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ต้องเกิดจากความเมตตา และการยอมรับตนเอง เราต้องบอกตัวเองว่า ฉันมีคุณค่าพอที่จะเปลี่ยนแปลง ท้ายที่สุด ผู้เขียนสรุปว่า การเปลี่ยนแปลง คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความไม่แน่นอน และก้าวเดินไปแม้จะกลัว แม้จะล้ม แม้จะถอยบ้าง แต่ทุกครั้งที่เรากลับมาลุก เราก็ได้ขยับเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นทีละก้าว การเปลี่ยนแปลงจึงไม่ใช่เรื่องของความสมบูรณ์แบบ แต่คือความพยายามซ้ำแล้วซ้ำเล่า ที่ค่อยๆ สร้างตัวตนใหม่ ที่ใกล้เคียงกับหัวใจที่แท้จริงของเรา